สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลูกหลาน มื้อนี้พ่อถินฮักอีสานสิพาหลานทุกคนไปหาเห็ดเผาะมาแกงเบิ่ง สิเป็นจั่งใด มีบ่วะ พี่น้องไปลุ้นกันเบิ่ง ฮะ เอ้า
จะซ้ำเบิดบ่พ่อนี่ เบิดไฮ่เลย อยู่ไส
หาคนละคู่เด้อ หาคนละคู่ คู่ไปเห็นแจกบอกพ่อใหญ่ พ่อใหญ่สิ ถ้าเอายกยังข้างหลังละ พี่น้อง เห็นดอกหนึ่ง เขาจะเริ่มออก ไปเรื่อยๆ เฮา
นี่หน่อยนี่ก็แม่นนะ
พอหนังบาดเอาพอหนัง เห็นดอกหนึ่งแล้ว
ครับ
ตัวนี้เบิ่งก่อนนะ หาแม่นนี่ แตกนี่เป็นแบบขนาดนี้ เห็ดเผาะแตก พอมึงยกนี่
พูดออกมาก็สิเป็นอันนั้น พูดออกมาก็สิเป็นหัวหญ้า
เอาคน โอ้ หัวหญ้า ในหญ้า บ่แม่น
แต้ว พ่อใหญ่ถินคอนเฟิร์มว่าเห็ดเผาะหน้าแตก
ขวด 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 ต่อไปยก นี่พี่น้องเห็ด เออ
นี่
เอา เออ เอา คอนเฟิร์มเฮ้ย เออ
มันเห็ดแตกนะ
นี่ นี่ดอกเสี้ยว
เออ ไม่โชคดี
เอา พ่อ เอาใส่ถุงบาดนี่เฮา เออ พี่น้อง หมู่หนึ่ง หมู่หนึ่ง จนว่าสิพอแกงนี่ เอา โอ้ ดอกใหญ่ๆ
เดี๋ยวอย่าเหยียบ
เหยียบพวกมันแนวเตี้ย นี่บ่
เอานี่
เซลมาขวดหัวนี่มึงเซล ตัวนี้แตกนี่มึงเซลนี่ นี่ โอ้ เหยียบพอดี ลุกขึ้น ลุกขึ้น นี่ นี่ ขวดมองนี่ ของมึงละเหยียบ นี่บ่ โอ้ย นี่จักดอกอะ ขวด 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 จักดอกอะ โอ้ย สองดอก คือหมานแท้อีเซลเนาะ ไป หาไปอีกเฮา ตัวหนึ่ง เออ แต่เขาแต่สิเกิดพี่น้องเลย หาอีก หาอีก มันพอแกงเฮา
เตะต่อมันนี่เจ้าหักเบิดเลย
นี่ดอกหนึ่ง เซล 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 โอ้ย อย่าพูดมันเจ้าลูก ตกมัน
ขวดนี่บ่
ตกมาเหยียบเบิ่ง เห็ดเผาะหนังพี่น้อง บ้านเฮาเห็ดเผาะหนัง
นี่อีกอันหนึ่ง
เผาะหนังนี่มันสิล้างง่าย แซ่บ ราคาแพง โอ้ย สิพาย่าง โอ้ย เหยียบผู้มันนะจาน เออย่างมันน้ำพุ่นนะ หา หา หา
ไหน
พี่ขาซะก่อนไม่ต้องขวดได้เลย พี่เอา
ไอ้เซลขวดเซล
ขาซะก่อน เอา
อู้ ดอกไงบ่เซล
โอ้แบบคือหาหมานแท้เนาะ
โอ้ดอกบักใหญ่เลย
เออ เราให้พอหนา ดีเซลหา โอ้ดีเซลหาเห็ดหมานหลาย ไปหาอีกจังหน่อยหาอีกจังหน่อยกันสิพอแกงเอา โอ้ยพี่น้องหลังจากเขาหามาบัดนี้เขาก็สิมาล้างแกง พี่น้องเห็ดเผาะไม่จะดอกใหญ่ๆฝีมือของดีเซลหามื้อเช้านี่
ก็ใบยก
กับใบหยก นี่
น้อยเดียว ต่อ
เออ เขาจะมาแกงห่อนๆสดมื้อนี้ เด้อพี่น้องแฟนคลับทุกผู้ทุกคนมากินนำกัน ผู้เบิ่งผู้แย่งทุกผู้ทุกคน กำลังใจส่องพ่อถินแม่เกาะฮักอีสานบ้านเฮา ติดตามส้มเด้อพี่น้องเอ้ย
ฝั่งนี้มีเด้
หาในไฮมันเฮาพี่น้องเอ้ย
มีอยู่หน้าก็เก่า
นี่ละ
อันนี้นะ นี่ใกล้ๆ เอาหนึ่งสองสาม
แกงอยู่ไฮอยู่หน้าเฮานี่แหละ เย็ดตั้งมันจะน้อยแล้วเย็ด เติมน้ำจะน้อยก่อน ตั้งเอามันก็ได้ ก็ได้สด แซ่บๆมันจักบาทนี่ อ๋อ เอาพี่น้องนี่เก็บผักติ๋วไว้เด้อ ใส่แกงเห็ดผักติ๋วเฮาก็ปลูกไว้ ใกล้ๆนั่นน่ะยอดผักติ๋วบ้านเฮา พอแต่แม่เฮาแกงเห็ดแกงหาใส่ผักติ๋วนี่แหล้วแซ่บผักติ๋วผักอบแอบ ขามผู้มักบักขามก็ใส่บักขาม ใส่ผู้มัก ใส่นี่ก็พอแล้ว อันนี้พริกลงไปพี่น้อง
จ้าปากแล้วจะเปิดเที่ยวเธอดีเนี่ย สมางเที่ยวสมาง
โอ้ยเห็ดแต่ดอกใหญ่ๆท่อ
ดีแล้วงานไปยองมีตรวจ
ไข่ห่านนี่ ว่าเป็นตาแซ่บแล้วพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อสุผู้สุคน
ด่าคือว่า
เดี๋ยวก็จิลงไปพี่น้อง โอ้ยหอม มันจะแซ่บพะโล้ พอดอกใหญ่ๆ หามา ไม่มาฮะพี่น้องมาได้ที่แล้ว ที่ดอกมันจะแซ่บ หอมพี่น้องเอ้ยนะทุกดอกบาทฮะก็ใส่ผักอีตูลงไปบาทนี้ ผักอีตูพี่น้อง ใส่ลงไป พี่น้องมามาบาทนี้โอ้
โอ้ยเมียก็กับหมานคือกันเอา โทษ เด้
แซ่บพ่อพงานพี่น้องเอ้ย
เมียก็กับหมานคือกันหมานในถ้วยเอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลูกหลาน เมียก็หากับหาหมานคือกันหาเนี่ยหมานในถ้วยมากินน้ำกันได้อลูกหลานได้กินเนี่ยก็อิ่มมีแห้งท้อง ว้ายแมงวันก็กินมันบ่เอิ้นก็มาบ่เอิ้นคนคือบ่มาหาเนาะ
พี่น้องมามามาโอ้
โอ้ย มาสิสดเย็นๆนี่มันหอน
ดอกง่ายๆนี่เออ
ยำนะยับข้ายเออกัดตรวจ
อืม
เราก็ลูกเคยวะ นี่ก็ลูกเคย
ไปหา เห็ดบ่ค่อย
ดีเซลเมื่อในบ้านก่อน
เจ้าบ่ได้กินครับ
จงไปพัดให้ร้านอยู่ดอกดีเซลมันมักพัด ไรแมงวันมันเป็นไง
โอ้ยจะหาพี่น้อง
หอนแล้วนี่ล่ะ
เนี่ยเปิดข้าวแกงเห็ดผอ
หอนแล้วลูก
อยู่ไฮ่อยู่นาเฮา
อาหารอีสานบ้านเฮา
เรื่องอะไรพาพี่น้องไปสอนหัว
หมอกอึ่ง สอนมาเป็นนะแต่มาหอนไม่ได้กิน ที่ว่าไปซื้อเอาไปสารหลวงมาคืนได้
นี่มัน
สาตัวกลางกูกลางหลวง
แล้วน่ะ
สาตัวเคยซื้อน้ำแหลงพอ
นี่ขึ้นไปยามเลย
ตั้งแต่ยืนเบิ่งอยู่พ้องเก่าอย่างตัวน้อย โอ้โอ้
จะไปตื้อบ่หนูพอ
เห็นมาอีกบางหัน
ก็แข็งนะกูไปถึง
มันเขาห่มมันหวน
ว่าจะงาน นี่ยังก็คือ
มันสิขึ้นไม่ได้ขั้นสูง
ระวังด้วยอ่ะ
ไปอย่างนี้ ก็ถึงก้อนนั่นแล้ว
คุณก้อนนี้มันหนามบกกับเพื่อน
เกิดจากผลที่เหลือคุณละคุณเนี่ย
น้ำมันโบกจนแตกมันแล้วก็ไปเก็บค่าก็ได้
จะบอกฟังที่หนึ่งมีน้ำอยู่ฝนเขาไปเบิ่งมาอีกน้ำแป้งเติด บานฝนมาอีกมันก็ไปตึกนี่ มันถึงไปใหม่มันก็จกสาแล้วนะตี มันก็จกของแล้วนะ มาเบิ่งมาบังหัน
จะไปเข็งไว้จากบ่
เห็นกับซากมันแล้วเอามาป่นเอาบ่ได้ไปยากให้เขาเอาไปศึกษา
มันหนามันกินไปอีหลาปะมันเต็มเลยเหรอ
เรื่องน่ะ
มันทำไมปูนะจ๊ะ
นั่งนั่น ห่วงมาแกงแต่น้ำมันสมบานใส่ผักอีเหลือ ใส่น้ำน้อยๆมาอ้อห่วง แบบ ไรไม่วันนะหัวหน้า
โอ้เสียไปพี่น้อง
นี่มันเฮ็ดป้าฝ่ายนี่ เฮ็ดป้าหนังกันนะเจ้าเนาะ
นี่เฮ็ดพอหนังหนึ่งออกง่าย
อ่อนเด้อ
ตัวหน่วยไข่
อย่ากลมน้องหลายเดี๋ยวนี้เกิน
ตัวไข่ห่าน
ห่านบ้านเจ้าบ่หน่วยซ้ำนะ ออไข่นกกระทะ
ไข่ไก่ป่า
ห่านเนาะเนาะ
มันนี้เมียทวดว่าได้มานำ มันเฮ็ดหยังไปขายมื้อนี้วันอาทิตย์ตลาดนัด มื้อใหม่สิมุกโต
เออย่างสัวอยู่ยังก็บ่
ไป
บ่ได้จะมาถามเจ้าอยู่
ไป
มื้อวานมื้อก่อน
เอาไปลงก็มันไป
มาเฮ็ดหยังไปตลาดบ่พุ่นน่ะ
หัวแม่หนึ่ง ถ้ามักอาหารอีสานนี่ก็เน้นนะอาหารอีสานเฮ็ดไปขาย ซุปน้ำมันส้มหมกหน่อไม้ ซุปเห็ดกระด้าง
หมกฮวก
หัวหมูอะไรของเจ้าของบ่ทันอิ่ม มันน้อยสิ แห้งอยู่เขาสิจับ กินจักหน่อยหลายบ่ดี มีแต่ดอกใหญ่ๆ คือหอดลูกคือหอดหลานผู้อยู่กรุงเทพฯกรุงไทยผู้อยู่ไกลเด้น้ำมันดงหมอกไฟน้ำบังสะแบงคำคาน อาจารย์ มากินน้ำกันเด้อลูกหลานเด้อ ก็จะไม่ไงกินเพื่อก็ได้ อยู่ไกลนานมา ก้อยก็เป็นได้เฮ็ดผัว ต้มสุกๆนิดหนึ่งแล้วเราก็มา หั่นบางๆ
ก้อยเต้นเนาะ
แซ่บ
ส่งเด้อยำ
หน้าหัวตัว
ยำปานใดก็ยำบ่ได้ก่อนยิงปืนไงกูเพียว เนี่ยพอพันปี
โอ้ยกระโดดยังไง หัวนี่แม่ก็บอกสู้ โอ้ร้านก็หัวแล้ว มันละไผจ้างมันมีมาเสียหยาคือว่าเห็นจ้ะ นี่
บ่มีแล้วมา
จะเป็นหยัง
ของหวานมาตัว
เอาลูกหลาน
เอาของหวานมาตบถ่ายนะมาจักหน่วยสองหน่วยไป
โอ้ย
โอ้ยมีแต่บักม่วงเหิบม่วง บุเบียบุเบียอยู่
นี่จะปากของจ้างมันก็ เอาลูกหลานกินก็แซ่บแซ่บ เดี๋ยวสิลืมติดตามเด้อลูกหลานให้กำลังใจเมียก่อนกินแหน่ ให้ว่าทุกผู้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งเด้อความสุขให้แล่นเขาความเศร้าให้แล่นหนีเด้อลูกหลานเด้อ ทักตวงเอาพ้อกันคลิปหน้าลูกหลาน
สบายดีสุขทุกคนอ้าวสวัสดี